คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าข่าวการเมืองบ้านเราตอนนี้ร้อนระอุเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ค่ะเวลา 15 นาฬิกานะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้มีการเริ่มอ่านคำวินิจฉัยนะคะเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณานะคะวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลค่ะโดยศาลก็ได้มอบหมายนะคะให้คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยซึ่งฝ่ายผู้ร้องนะคะอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เองก็ได้เดินทางมารับฟังด้วยตนเองนะคะโดยสรุปสาระสำคัญคำวินิจฉัยเนี่ยได้ว่าผู้ถูกร้องนะคะก็คือพรรคก้าวไกลค่ะมีการกระทำต่อเนื่องหลายพฤติการนะคะมีเนื้อหาลดทอนคุณค่าสถาบันพระมหากษัตริย์และใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงนะคะการรณรงค์การแสดงความคิดเห็นบนเวทีปราศัยต่างๆหากปล่อยให้ทำต่อไปเนี่ยย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่นำไปสู่การล้มล้างการปกครองจึงถือเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพนะคะล้มล้างการปกครองถือว่าความผิดเนี่ยสำเร็จแล้วแม้ภายหลังจะมีการนำออกจากเว็บไซต์ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้เลิกการกระทำโดยผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้มีการสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลค่ะผู้ถูกร้องนะคะเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องค่ะศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองเพิกถอนนะคะสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคชุดที่ 1 และ 2 นะคะดำรงตำแหน่งระหว่างวันที่ 25 มีนาคม 2564 ถึง 31 มกราคมนะคะ 2567 โดยมีกำหนดเวลาเนี่ย 10 ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคของผู้ถูกร้องค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เองเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะโพสต์รูปโลโก้ของพรรคค่ะพร้อมกับมีการนะคะเอาเครื่องหมายขีดค่าคำว่าพรรคแล้วก็เหลือคำว่าก้าวไกลนะคะออกมาผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยทางด้านของนายพิธาเองก็เขียนข้อความใส่เอาไว้อีกด้วยบอกว่าพรรคก้าวไกลนะคะถูกยุบโดยคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก้าวไกลไปต่อโดยคำสั่งของประชาชนก็ยังมีอีกโพสต์ตามมานะคะก็คือว่านี่เลยค่ะเป็นรูปดังกล่าวของคุณทิมพิธาที่อยู่ในรัฐสภานะคะเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้อีกด้วยบอกว่าจะเก็บมันไว้ในความทรงจำซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราศิลปินดารานะคะคนบันเทิงต่างก็พากันนะคะเข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณพิธากันอย่างเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นนะคะหนุ่มลีฐานัทคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีส้มแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทางด้านของพี่ก้องห้วยไร่เองก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีส้มด้วยเช่นกันค่ะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทางด้านของพี่เชนณัฐวัฒน์ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ของคุณทิมพิธาด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีหนุ่มบีฟนะคะลูปท็อปค่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเชียร์เสมอครับท่านนายกของพวกเรารวมถึงหนุ่มยัวบอยทีเจนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันแล้วก็ยังมีเหล่าศิลปินดาราไทยหลายต่อหลายคนอีกเช่นกันนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในครั้งนี้